สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Kick Off to You ของเรากันอีกเช่นเคยนะครับ มันเป็นสไตล์กูกูเรย่ารั่นไม่คิดตัดผมทิ้งกูกูเรย่าซึ่งย้ายมาจากไบรตันถูกคริสเตียนโรเมโรกองหลังทีมสเปอร์กระชากผมอย่างชัดเจนในจังหวะประกบตัว แต่กลายเป็นเหตุการณ์ที่น่ากังขาเนื่องจากผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์พิจารณาว่าไม่เป็นการทำฟาวล์ของฝั่งทีมเยือน และส่งผลให้สเปอร์ได้เตะมุมโดยมีแฮร์รี่เคนโขกตุงตะข่ายในช่วงทดเวลา ช่วยให้ทีมของอันโตนิโอคอนเต้แบ่งแต้มไปได้อย่างฉิวเฉียดจากจังหวะดังกล่าวโทมัสทูเคิลนายใหญ่สิงห์บลูแสดงออกชัดเจนว่าไม่ปลื้มการเป่านกหวีดของสิงห์เชิ้ตดำและมีเหตุปะทะกับคอนเต้หลังจบเกมอีกจนทำให้ทั้งสองได้ใบแดงเนื่องจากในระหว่างเกมต่างก็มีปากเสียงกันหลายจังหวะด้านกูกูเรย่าดาวเตะสแปนิชซึ่งเป็นอดีตเด็กปั้นของบาร์เซโลนายืนยันว่าแม้ทรงผมของเขาจะเอื้อเฟื้อให้ฝ่ายตรงข้ามฉวยโอกาสได้แต่เขาก็ไม่คิดที่จะตัดผมอย่างแน่นอนใช่ผมมองว่าเป็นการทำฟาวล์ชัดเจนผมยังไม่ได้ดูทีวีผมคิดว่าผู้ตัดสินหรือเจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ ก่อความผิดพลาดบางครั้งผู้ตัดสินก็ทำหน้าที่ได้ดีบางครั้งก็ไม่ได้เลยกองหลังหัวกระเซิงระบุเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมก่อนตอบข้อถามจะตัดผมหรือไม่ว่าไม่มีทางมันเป็นสไตล์ของผมขณะเดียวกันสตาร์วัยยี่สิบสี่ปีซึ่งเล่นได้หลายตำแหน่งและมีเบนซิเวสเป็นคู่แข่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้เผยกับสื่อเช่นกันถึงตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดทุกตำแหน่งทางซ้ายล้วนดีทั้งนั้นสำหรับผมแต่ผมคิดว่าผมเล่นได้ดีที่สุดในระดับแบ็กโฟร์กับตำแหน่งแบ็กซ้ายมันเป็นตำแหน่งที่ผมเล่นในลามาเซียเบนช่วยผมได้มากในวันแรกที่ผมย้ายมาเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมกูกูเรย่าเอ่ยถึงอดีตกองหลังเลสเตอร์ซึ่งเสียตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวแรกให้เขาในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เราจำเป็นต้องทำงานหนักเรามีสองนักเตะในหนึ่งตำแหน่งแต่หากใครเล่นดีกว่าเขาก็จะได้ลงสนามมันเป็นผลดีต่อทีมทั้งนี้เชลซีจะลงเล่นนัดต่อไปในลีกด้วยการบุกไปเยือนลีดในวันอาทิตย์นี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง Kick Off to You ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ